พาแม่เกรียงไกรจูเนียร์มาทักทายพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ตัวนี้นะคะ แม่เกรียงไกรจูเนียร์กำไลสัญลักษณ์สีดำเบอร์1นะคะพ่อแม่พี่น้องถ้าท่านใดสนใจอยากได้ ทายาทลุงเปลี่ยนเซียนก๋อยบวกกับแม่เกรียงไกรหักมดตะนอยนะคะ ตัวนี้จะเป็นการผสมผสานกันที่ลงตัวสุดๆ ที่เจ๊ดาได้ตั้งใจทำขึ้นมานะคะพ่อคือลุงเปลี่ยนเซียนก๋อยบวกกับแม่จะเป็นลูกสาวเกรียงไกรหักมดตะนอยนะคะ ตัวนี้จะเป็นการผสมผสานกันระหว่างพ่อสายของพี่ไฉนดอนเมืองบวกกับแม่สายของสามเอี่ยวประจวบ แล้วจะเป็นไก่ที่เชื่องและรู้มากนะคะ พี่น้องนี่นะคะ มาทำหญ้าเป็นปักควายไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ เอาออกมา present แป๊บเดียวนะคะ พี่น้องชอบเล่นหญ้าชอบกินหญ้ามากๆนะคะ ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงจัดเลยนะคะ พี่น้องไข่มานะคะ ได้2ใบแล้วนะคะ พี่น้อง ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจอยากรับไปพัฒนาทำสายต่อยอดพันธุกรรมนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ช่วงนี้นะคะ จะเที่ยงแล้วนะคะ ไก่ก็เลยต้องการรับแดดนะคะ เพราะว่าแดดจะเป็นวิตามิน A นะคะ ไปเสริมสร้างร่างกายให้แม่ไก่ผลิตไข่ออกมาให้สมบูรณ์นะคะ พี่น้อง ถ้าพี่น้องท่านใดนะคะ สนใจอยากรับไปดูแลพัฒนาทำสายต่อยอดพันธุกรรมนะคะ สามารถเข้ากับตัวผู้สายเชิงได้ทุกเชิงนะคะ เจ๊ดานำมาแบ่งนะคะ ในราคาแม่ละ 3,500 บาทนะคะ2แม่ 6,000 บาท ค่าจัดส่ง 500 ไปเลยนะคะ พี่น้อง ถ้าแม่เดียว 3,500 ค่าจัดส่งภาคเหนืออีสานกลาง 500 นะคะ แม่ตัวนี้นะคะ หน้าตาสวยสดใสมากๆนะคะ น้ำหนัก 2 กิโลนะคะ พี่น้องอายุ 8 เดือนค่ะ สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เจ๊ดารุ่งเจริญทรัพย์ 061-4066397 ค่ะพี่น้อง